ดูสิเล่นอะไรเอ่ย เล่นอะไรครับ นั่น กลับอีก เอาออกมายังไงอ่ะ ใส่ให้เหมือนเดิมเลยนะ <laughs> อืม ใส่ได้เปล่า เอ้ย ใส่ไงอ่ะ อย่าไปกัด ไม่เอา ถ่าย ถ่าย ถ่ายไงลูก ถ่ายไงอ่ะ ถ่ายแชะ แชะ ย่าเขาถ่ายไปหรอก ทำอะไรไม่เป็นมาให้ย่าทำให้ดูอีก เอา
เอาไปให้แม่ทำ
ทำเอง ทำเอง เร็ว ถ่ายไงอ่ะ เร็ว เล่นไงวะ เปิด เอาเปิด ปุ่มกดปุ่มเปิดตรงไหน ไม่ได้อม กล้องถ่ายรูปเนี่ย ถ่ายไงอ่ะ ฮะ บอกแม่ บอกแม่ ให้แม่ทำให้ เร็ว เนี่ยไปเอากล้องมาก่อน
เอากล้องไหมแม่ละเอากล้องไหมแม่
เอากล้องเอากล้องมาเดี๋ยวให้แม่เปิดให้
เอากล้องไหมแม่ดูมันรู้
<coughs> เร็ว หืม ไหนอยู่ไหน เนี่ย มาเล่นคอมอีก เนี่ย ปีนขึ้นไป เสียงดัง อืม เอ้ย เสียงดังเว้ย ไหน เอากล้องมาเร็ว ตัด ไหน มุดไปทำไม ลุกขึ้นมาลุก เร็ว เนี่ย เนี่ย แล้วมาถีบเก้าอี้พ่อ ยัง ยัง ลุกมาเร็ว อืม อืม ลุกมาเร็ว ลุกมา